ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ประกาศครับประกาศ ขณะนี้ผมได้ทำการตามหาผู้ติดตามของผมนะครับ ซึ่งผู้ติดตามของผมได้หายออกไปหลายวันแล้ว ผมได้ทำการตามหาที่ไหนก็ไม่เจอนะครับ วอนผู้ใจบุญนะครับ ที่พบเห็นผู้ติดตามของผม ช่วยบอกเขากลับมากดติดตามผมด้วยนะครับ หรือไม่ก็วอนผู้ใจบุญช่วยกดติดตามแทนผู้ติดตามของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ประกาศครับประกาศ ขณะนี้ผมได้ทำการตามหาผู้ติดตามของผมนะครับ ซึ่งผู้ติดตามของผมได้หายออกไปหลายวันแล้ว ผมได้ทำการตามหาที่ไหนก็ไม่เจอนะครับ วอนผู้ใจบุญนะครับ ที่พบเห็นผู้ติดตามของผม ช่วยบอกเขากลับมากดติดตามผมด้วยนะครับ หรือไม่ก็วอนผู้ใจบุญช่วยกดติดตามแทนผู้ติดตามของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ